สวัสดคีค่ะวันนี้พบกับวันสุกกับเขาเองบายป๊๊ปเกิลสั่ิสิคอน,นะคะกับพาที่2แล้วนะคะวันนี้เราจะไปเกียนคนกัน,นะคะ่ะวันนี้ไม่ขครแบวันนี้ไม่ขาะแล้วเชิญชื่อดิวดิวดิวนะคะเข,ขาเขาไม่ได้ชื่อดิวดิวหรอกแค่ตั้งชื่อให้เองโอเคดิวเป็นเฮ้ย <laughs> ดิวรอด้วยจ <laughs> มนหน้ากันเมื <laughs> <laughs> ่อกี้ขาเดนินนะคะไปเกยกับแม่มาคะ่ะ เหนื่อยมากเลยวันนี้แล้วกูจะถ่ายทางเทียไปทำอะไรมาเนี่ยเออมหาวิทยาลัยแล้วกูเสร็จย่ะหมดด้วยดิวเกียนได้ดีมากเลย เียวอะไรฮะตกลงใครเก็บบาสแสงมันบ้างอะแสงมันบ้างอะวันนี้อาจจะเจ็บคอนิ้หน่อยนะคะท่านผู้ชมอาจอยากจะส่งของอะไรมาได้ก็ส่งมาได้เลยนะคะไม่เป็นไรค่ะก็ก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะหาคุณชอบคลิปนี้เพียงท่านกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์ให้เพื่อนๆและคอมเมนต์ทิ้งไว้แค่นี้ แค่นั้นแล้วค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุบ๊บ